พาชมพี่น้องเอ๋ย ชมความสวยงาม เพิ่นจัดได้สวยมากเลยพี่น้องค่ะ สวยจริงๆ จะพาดูโซนนี้ โซนนี้คืออะไร ห้องน้ำ โซนห้องน้ำ ขออนุญาตนะคะ พี่น้องค่ะ ดี ผู้ใดบ่เคยมาพี่น้องเอ้ย ผ่านมาหลายรอบบ่เคยผ่านมา สวยงามมากค่ะ นี่ห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำนี่จะมีรถโคกรถโบราณที่เขาเคยขายเนาะพี่น้องเนาะ ห้องน้ำ เราดูข้างบนเด้อพี่น้องค่ะ ดูข้างบนนะคะ หลายๆคนอาจสิยังบ่เคยเห็น กระถินก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ โอ้ เพิ่นมีของดีให้เฮาชื่นชมขนาดนี้เนาะพี่น้องค่ะ มีไม้กวัก มีทุกอย่างเลยพี่น้อง กระด้งกระจอ กระด้งกระจอ เพิ่นเอาไปแขวนไว้ข้างบนพี่น้อง ของโบราณบ้านเราทั้งนั้นเลย เป็นพิพิธภัณฑ์เนาะพี่น้องค่ะ ทราบว่ารูปใครเอ่ย อันนี้ก็เป็นลูกไอ้นั่นน่ะ ลูกเอียงก็ลูกยางนาเฮาเนาะพี่น้องค่ะ นี่ก็ภาพวาด สวยงามมากเลย โอ้ ชอบมากเลยอะ แต่เพิ่นทำความสะอาดตลอดเด้อพี่น้องค่ะ ถ้ามานั่งกินนี่ก็เป็นคล้ายๆร้านอาหารคือกัน เพิ่นก็ขายของคือกันเนาะ สวยงามนะคะ ชอบมากเลย น่าจะเป็นกลางคืนเนาะ ใช่ไหมพี่ กลางคืนเขาก็ขายของใช่ไหม หรือยังไง เบิ่งแบบเบิ่งอย่างนะพี่น้อง เบิ่งแล้วสดชื่นหูตา เห็นต้นอันเนี้ยก็สวยสวยเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นเนี้ย สวยมาก ไม่ หนูตัดอยู่ ตัดสามสาม ถ้าตัดเยอะไหมเนี่ย เนี่ย เห็นไหม ต้นไม้ของจริงนะเนี่ย ที่ติดอยู่กับไอ้เนี่ย เห็นไหม ของจริงเด้อจ้านี่ ที่มันติดนำไอ้เสาไม้เนี่ย ธรรมชาติทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงาม
ดูแพะกับแกะเลยเนี่ย
ฮะ
เนี่ย
จ้ะ
ดูแพะกับแกะเลย สามหม้อ
มาชมได้นะคะ มาเข้ามาดูได้ มันเป็นพิพิธภัณฑ์ โอ้โห นี่ฝอยขัดหม้อ <laughs> น่ารักจัง นี่ก็คือฝอยขัดหม้อเด้อพี่น้อง เอามาแปะไว้ที่ใช้ประโยชน์หมดแล้ว น่ารักจังเลย เออเนาะ เท่าไหร่
35
ก็ถืกตัวละเฮ้ย มาแวะทานไอ้กาแฟโบราณเนาะ หอมๆ อร่อยๆ ของแท้อร่อยมาก นี่เดี๋ยวพามาดูโซนนี้ โซนนี้จะมีของจริงทั้งนั้นแหละค่ะ สตัฟฟ์ไว้ มีจักรยานโบราณด้วย นี่จักรยานคันนี้ เคยขับเหรอเด้อคันนี้ อีพ่อมีแต่ก่อน คันใหญ่กว่านี้อยู่ สวยงามค่ะ